สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านครับ ท่ามกลางบรรยากาศพายุเข้าฝนตกครับพี่น้อง ก็บ่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดนะครับเนาะ ก็ย้อนอยากให้พี่น้องได้เบิ่งงัวงามงัวดี ราคาถูกครับ ครับวันนี้เดินทางมา ฟาร์มพอบุหลาฟาร์มครับ บ้านหนองแวงเงา ตำบลดอนดูอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ เอาถึงฝนสิตก พายุสิเข้า ทางพอบุหลาฟาร์มกะยังหางัว มาฝากพี่ต้นน้องอยู่ด้วยครับเด้ออยากให้พี่น้องได้งัวงามๆไปเลี้ยงนะครับเนาะพี่น้องกะเบิ่งเอาด้วยครับเด้อต่อจากนี้ไปราคาสิ มวลสิงามซ้ำใดนะครับเนาะอ่ะ มื้อนี้ก็สิเป็นชื่อของน้องนูนี่เนาะพาพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับนี่ อันนี้น้องนูนี่มาพอดีอ่ะนูนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะฝนตกใจพอดีนะคะเด้อ ฟาร์มพอบุหลาเด้อค่ะมีมื้อนี้มีงัว20กว่ารายการค่ะพี่น้องสนใจเนาะ 0892791655 0960518735 ค่ะ งัวทุกโตฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วก็ยาบำรุงแล้วเรียบร้อยพี่น้องสบายใจได้เลยค่ะเหนืออีสานกลางใต้ออกตกสนใจโทรมาคุยกันได้ค่ะมักตัวใดจิ้มมาเลยค่ะแล้วก็ค่าส่งเท่าใดหมายถึงภาคอื่นๆนะคะพี่น้องส่งค่ะพี่น้องโทรมาได้เลย
โทรมาตามเบอร์นี้เนาะ
แมนค่ะว่าตะออกค่ารถไฟ แต่มาคุยกันได้ค่ะ
ครับผม
แมน
เบอร์นี้เราจะเริ่มจากทางไหนก่อนครับ
ข้างพูดเลยค่ะเริ่มต้น 6,000 บาทค่ะ
เอาไปเริ่มราคาพันกันเนาะ
แมนค่ะ
ครับพี่น้องไปเบิ่งงัวหลักราคาพันครับพี่น้อง ครับบัดนี้มาเริ่มกัน เบอร์ที่หนึ่งครับราคาหลักพันเป็นงัวเพศผู้ครับ
ตัวผู้สีดำ
สีออกดำๆ
ค่ะแมน
แต่ว่าถือฝนมันก็สีบ่งามเด้อครับมื้อนี้
มื้อนี้สิไปแบบเร็วๆอยู่ดีๆฝนก็ตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เปิดเลยเนาะค่ะพอนั้นเนาะ
เอาเลยครับ
เปิดไว้ 6,000 บาทค่ะพี่น้อง
ราคา 6,000 บาท
แมนค่ะราคาหลักพัน2ตัวส่งฟรีภาคอีสาน
คันราคาหลักพันนี่2ตัวเด้อพี่น้องเอา2ตัวนี่ส่งให้ฟรีแต่ว่าคันราคาหลักหมื่นนี่
แมนค่ะ ต่อรองได้
แล้วก็ต่อรองอีก
แมนค่ะ
ตัวนี้ถามอายุก่อนครับ
ประมาณ 4-5 เดือนค่ะ
ประมาณ 4-5 เดือนความสูงครับ
บ่เกินร้อยค่ะเป็นตัวผู้เด้อค่ะพี่น้อง
เพศผู้เนาะ
เป็นตัวผู้
คุณไว้ใหญ่ไว้กำไรมาไว้ครับเพศผู้ครับพี่น้องอ้าวอย่าลืมนะครับเด้อนี่ครับตัวที่หนึ่งครับพี่น้องว่าเบิ่งตัวที่สองเลยครับ
ตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองเพศ
เพศเมียค่ะซ้ำกันเด้อพี่น้อง 6,000 บาท
ราคา 6,000นะครับเด้อเบอร์ที่สอง
อายุประมาณ5 เดือนสูงบ่เกิน100 เซน พี่น้องขอมาเบิ่งเพิ่มเติมได้เด้อค่ะเด้อ บ่มีตำหนิเด้อค่ะพี่น้องตัวใดมีตำหนิเฮาสิแจ้ง
หันตัวใดเป็นตำหนิมองใดก็สิแจ้งพี่น้องนะครับเด้อ นี่คือเบอร์ที่สองเนาะต่อไปเบอร์ที่สามครับ
ตัวที่สามค่ะยัง
ยาวๆมาเลยพี่น้องครับบานเนี่ยเพราะว่าฝนรู้สึกว่าจะ แห้งขึ้นแห้งขึ้น
เพิ่งเริ่มตกขึ้นมาเมื่อกี้เลย
แต่ว่าขันบ่มีฝนนี่งัวงามกว่านี้เลยเนาะ
เบอร์ 1เบอร์ 2 6,000นะคะ
เบอร์ที่3ครับ
เบอร์ที่ 3 6,500ค่ะ
เบอร์ที่3 6,500เป็นเพศเมีย เพศเมียนี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เพศเมียตัวนี้อายุประมาณ5-6 เดือนค่ะ
5-6 เดือน
สูงประมาณ110 เซน105 ถึง 110 เซน
พอเชียงขาครับ สนใจอยากได้ด้วยครับเด้อ
ผมสีดำ อยู่พัดลม
1 2 3เอาไปน้ำกันต่อรองได้แล้วก็ส่งให้ฟรี
แมนค่ะ
นี่คือเบอร์ที่3ครับ
เบอร์ 1เบอร์ 2ตัวละ 6,000 เบอร์ 3 6,500 ค่ะ
6,500 นี่ ก็ไปเบอร์ที่
เบอร์ 4 ค่ะ
4 นะครับเนาะเอา
เบอร์ 4
ผมสิปล่อยมายาวๆเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะเบอร์ 4 สิเป็นกัด
เบอร์ที่ 4เอากัด
ดำ
สีดำออกจากไล่ๆอยู่ดีเนาะ
ค่ะ
ไล่บอกคือมันไล่น้ำฝนเอง
ลายค่ะพอนั้นเป็นดำ
โอ้ ดำพื้นแดง
แดง แมนค่ะ
ดำพื้นแดงโอ้
เป็นผสมหัวโล้นธรรมชาติ
งามงาม จักเดือนครับ
ตัวนี้บ่เกิน5 เดือนค่ะ
ไม่เกิน5 เดือนสูงกับประมาณ
110 เซนค่ะหัว
เป็นกัดเนาะ
แมนค่ะ
อายุประมาณนี้แหละครับความสูงกับประมาณนี้แล้วราคาครับ
เดี๋ยวเด้อพอนั้นราคาติ ราคาเปิดไว้ 8,000 บาทค่ะ
8,000 บาทเอาพี่น้องสายเนื้อครับ
ค่ะ
สายเนื้อสายกัดสายเล่ครับบ่ควรพลาดครับแม่นี่ สำหรับพี่น้องสิไปเป็นแม่บอกได้เด้อครับเด้อ การให้เนื้อให้หนังมาดีแข้งขาดี
110 บวกๆเลยค่ะแม่นี่
นี่คือราคา
ค่ะ
นี่คือความสูงเนาะ
ส่วนสูงค่ะ
นี่เบอร์ที่4ต่อไปครับ
เบอร์ 5
เบอร์ที่5พี่น้องมาเบิ่งเบอร์ที่ 5เบอร์ที่5ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย
เป็นงัวขาวเด้อค่ะพี่น้อง
เบอร์ที่5เป็นงัวเพศเมียสีขาวครับ
ขาวค่ะ
แต่ว่าเนื้อหนังให้มาดี
หัวโล้นด้วย
หัวโล้น บ่ได้แต่งเนาะโล้นธรรมชาติเนาะ
สูง ค่ะสูงไม่
อายุครับ
อายุประมาณ6 เดือนค่ะ
อายุประมาณ6 เดือน
ค่ะ
ความสูง
110บ่เกิน120ค่ะเอา115ละกันพอนั้นค่ะ
ประมาณละ 15ข้อเชียงขาให้มาดีกล้ามเนื้อท้ายให้มาดีราคาครับ
แมน ราคาเปิดไว้ที่ 8,500 บาทค่ะ
8,500 ครับ นี่พี่น้องเป็นไหน
เบอร์หยังก่อค่ะเบอร์ 5 เนาะ
เป็นตา อยากได้เนาะ นี่คือเบอร์ที่5เนาะ
5ค่ะ
ต่อมาครับสีแดง
เบอร์ 6ค่ะ
เบอร์ที่6โอ้งามบัดนี้พี่น้องงามเด้อเบอร์ที่6งาม
แมน สีดี
โอ้สีแดงฉ่ำๆเลยครับนี่ ท้ายหนา สีแดงฉ่ำท้ายหนาโค่นหางไง คอเล็บโอ้งามงามงามตัวนี้เนาะ
ค่ะ
นี่ครับงามหน้าตา
สีแดงเข้มได้ค่ะพอนั้นตัวนี้
โอ้หน้าตาสวยหูพ่อใดบ่หูพ่อเพิ่นบ่
บอรูหลักฐานเลยค่ะ
อายุครับ
อายุประมาณ5 เดือนค่ะสูงประมาณ115
ประมา
เซน
ณ5 เดือนเด้อพี่น้องเด้อสูง105
ค่ะ
เส้นนี่แหละประมาณนี่แหละโอ้งามงามงาม
ค่ะ
เอาง่วงงามครับราคาครับ
8,500 บาทค่ะ
8,500นี่
ท้ายเซ็ตก็สิเอาเขาคอกเลย
สวยสวยสวย
ค่ะ
สวยเอาเดี๋ยวง่วนเอาก่อน
เบอร์ 6 เนาะค่ะเนาะ
อันนี้คือเบอร์ที่6เนาะ
แมนค่ะ
ต่อไปเบอร์ที่7เลยครับ
เบอร์ 7ตรงนู้นตรงนู้น
เบอร์ที่ 7อ่ะมาเบิ่งครับมาเบิ่ง
โอ้ยของเฉียดผู้ใด เบอร์ 7อันนี้ก็เลิกๆหนาๆเลยค่ะ
เอาเบอร์7นี่หนาตึบด้วยครับเด้อบัดนี้เริ่มสิหนา อายุหลายปานใดครับ
อายุประมาณ 5 เดือนค่ะ
โอ้น้ำล่างหนาเนาะ อายุ5 เดือนเต้
แม่นค่ะ
อันนี้หูพอเพิ่นบ่
บ่รู้เลยค่ะพอนั้น
บ่ฮู้พอด้วยครับเด้อแต่ว่าฮู้ว่าการให้เนื้อแข้งขาใหญ่ดี
เลิกดี
ท้ายหนาครับเปิดดี
หลาถอยก็ลูก
สูง
สูงประมาณ105 เซน
ประมาณ 105 เซน
105 ถึง 110 เซนค่ะ
เป็นเพศเมียเนาะ
เพศเมียค่ะ
โอ้หนังย่นนี่ครับตัวนี้หนังย่น ราคาครับ
9,000 บาทค่ะ
ยังมันถึงหมื่นอยู่พี่น้อง
เบอร์ 7เด้อเนาะเบอร์ 7ค่ะ
เบอร์ 7ด้วยครับเด้อ
เนี่ย
เดี๋ยวผมจะขึ้นซับอีกทีนึงบางครั้ง
ค่ะ
เขาก็ลืมเนาะ
แม่นค่ะ
สิขึ้นซับอีกทีนึงพี่น้องเบอร์ที่ 7 โอ้ครับน้ำรางงามด้วยครับเด้อนี่
แม่นค่ะ
ขาอย่างงามครับนี่ เลี้ยงซ้ำนี่ครับอูยุไว้ไงไว้ พี่น้องครับต่อมาเบอร์ที่ 8
ค่ะ
ใหญ่ขึ้นมาหนาขึ้นมา
หัวโล้นธรรมชาติ
เป็นหัวโลนธรรมชาติเป็นเพศเมีย
ค่ะ
อายุหลายปานใดครับ
อายุประมาณ 6 เดือนค่ะ
6 เดือน
120 บวกลบ
ความสูงเนาะ120แข้งขาดี น้ำรางหนาดีครับตัวนี้ขางามลำตัวลึก ใช่โอ้ตาอยากได้ครับตัวนี้ นมสวยเลยครับเนี่ย ได้ลึกได้ลึก ข้อหน้าหนาครับ ราคาครับ
9,500 บาทค่ะ
ราคาเปิดไปอยู่ที่ 9,500
แมนค่ะ
ก็ยังมันถึงหมื่นอยู่ได้พี่น้องเด้อ
หลายโตอยู่ค่ะหลักพันมื้อนี้
นี่ครับนี่สวยด้วยครับแม่นี่ นี่ ครับต่อมาเบอร์ที่ 9ครับ
ค่ะ
แดงเนี่ยบัดเนาะ
แดงเสมอค่ะ
หูออกจะ น่าจะเป็นแม่เพิ่นน่าจะกระทบอยู่ด้วยเนาะ
แมนค่ะ
โครงสร้างดีครับโครงสร้างไงแม่นี่
แมนค่ะ
เป็นงัวโครงสร้างไงลำโตยาวสูงแดงเพศเมียอายุจักเดือนครับ
ตัวนี้ประมาณ 6 เดือนค่ะ
ประมาณ 6 เดือนความสูง120ถึงบ่
120 บวกลบได้ค่ะ
มี120บวกลบด้วยครับเด้อเบอร์ที่
แมน
9ครับราคาครับ
11,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีอีสานค่ะ
นี่ครับเอา
พี่น้องหนาหวานแล้วค่ะตัวนี้
งามเนาะหนาเนาะ
ตอนนี้คือ กังโฮม
โครงสร้างมันใหญ่ดีเด้อพี่น้องพวกตัวนี้
ค่ะ กังโฮมเขาก็เลยเหลียวตาม
โครงสร้างมันใหญ่ดี ต่อมาเลยครับบัดเนี่ย
เบอร์ 10 ค่ะ
เบอร์ 10ครับ
ตัวนี้จะสูงประมาณ 115 เซน
เบอร์ 10
แมนค่ะ
เอ้าสองตัวคือผูกไว้น้ำกัน
คือราคาเดียวกันค่ะ
โอ้
เอ้ยเหยียดขี่ข้าน
คืองัวฟ้าแฝดแท้หนา เอาเบอร์ 10ครับเพศเมียราคาครับ
11,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีอีสานค่ะ
นี่เป็นลูกพ่อใดเนาะครับ
บอมีหลักฐานเลยค่ะ
มีหลักฐานโอ้งามครับ พุ่มๆดีเนาะ
ค่ะ
นี่บรรเทามักงัวพุ่มๆส่งนี่ครับลึกๆแบบนี้ท้ายนี่เปิดตูนุ่นครับนี่เบิ่งเด้อครับเด้อสูงร้อยเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ 115 เซนค่ะ
115นะครับเบอร์ 10เนาะโอ้แดงงาม
แมนค่ะ เลิกดี
อันนี้ งามทั้งสองตัวเลยเบอร์ 11บ่
ต่อไปเบอร์ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เบอร์ 11 ค่ะ
เบอร์ 11กับเบอร์ 10นี่ผูกน้ำกัน
10 11ราคาเดียวกัน
ผมว่ามันงัวฝาแฝด
แฝดคนละ
เบอร์ 11นี่สีใหญ่กว่าเบอร์ 10
ค่ะ
แต่ว่าสีขาวสีออกนวลๆนะพี่น้อง
ค่ะแต่ว่าเป็นเครื่องโบสด้วยค่ะพอนั้น
เครื่องบดดิ
แมนค่ะ
บัดนี้เพิ่นอายุหลายปานใด
ตัวนี้น่ะก็สิ6 เดือนขึ้นอยู่ค่ะ
6 เดือนขึ้น แต่ว่าสูงกว่าเบอร์ 10เลยเนาะ
แมนค่ะ
โอ้หนาใหญ่
หนังหนาหวานแล้วก็หนังข้อหลาย
หนาใหญ่หนังข้อหลายขาดี หนาด้วยครับเด้อเบอร์ 11หนาท้ายกันหนาเบอร์ 10กับเบอร์ 11นี่พี่น้องเอาไปคู่กันเลย
แมนค่ะ ตัวละ11,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีอีสาน
เบอร์ 11กะ11,000หนาหนาดี
ค่ะ
น้ำล่างนี่ทั้งสองตัวเนาะ
ค่ะ
เบอร์ 10กับเบอร์ 11ด้วยครับเด้อนี่เบอร์ 10นี่เบอร์ 11หนาทั้งสองตัวครับท้ายนี่โอ้ได้ไปนี่มักเลยเหรอครับเนี่ยนี่ครับนี่งามทั้งสองตัวเลยนี่ครับนี่
ยืนคู่กันพอดี
เอาเบิ่งเบิ่งรอบๆจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ สวยเบอร์ 12ตัวนี้เนาะ
แมนค่ะ
เบอร์ 12อายุหลายไปเลยครับเพศเมีย
เบอร์ 12อายุประมาณ6 เดือนค่ะ
6 เดือน
ร้อยไม่เกิน120ส่วนสูง
บ่เกินนี่เนาะ
แต่ว่าแดงเข้มสุดๆค่ะ
เข้มได้ลึก
คอลายแฟนซี
ท้าย ท้ายหน้าดี
เบอร์ 12นะคะพอนั้น
ครับราคาครับ
11,000 บาทค่ะ
ครับ อันซุ่มหลักหมื่นนี่ต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
แล้วก็ส่งตัวเดียวก็ส่งนี่ครับ อันซุ่มหลักพันตัวเดียวก็ส่งคือกันแต่ว่าต้องรอ <laughs> รอทางผ่าน
ถามก่อนก็ได้ค่ะ มันตัวนี้มีทางผ่านไปน้ำบ่เนาะเดี๋ยว
อันซุ่มนี่ VIP เลย
ค่ะ
นี่คือเบอร์ 11เนาะ
10 10 10 12บ่ค่ะ
เออเบอร์
12ค่ะ
เอามันขึ้นนั่นนั่นนี่ดอกนี่เบอร์ 12นี่พี่น้องเด้อหนา
ค่ะ
มาเบิ่งเบอร์ 13ตัวนี้บ่
13สีมุมตาลค่ะ
โอ้ ตัวนี้สีงามเลยครับเด้อเนี่ย สีนวลบักตาล
หัวโล้นธรรมชาติ
แล้วก็โลนธรรมชาติเป็นเพศเมียอายุ
6 เดือนค่ะ
เป็นงัวน้อยเพศเมียอายุ6 เดือน
ดากนี่ดำปีเลย
ก็เป็นตาเลี้ยงไงไว้เนาะ
ค่ะ
ได้จัก10โตงเด้สำนี้เนาะมื้อนี้มีแต่หนาๆเด้พี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้งัวผมละฟ้ามีแต่หนา
สีนี่มีประมาณ3-4โต
ๆสีนี่หายากจักหน่อยเด้อครับเด้อตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
โตที่13เนาะค่ะ
ครับ
13 12,000 บาทค่ะ
12,000ก็เป็นราคาห้องไว้คือเก่าล่ะครับ
ค่ะ
ต่อได้ทุกตัวนะครับหลักหมื่นต่อได้ทุกตัวอ่ะให้พี่น้องมึงอ้อมถึงว่าฝนที่ตก
ซ้ายขวา
พายุสิเข้าก็บ่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดครับ
หัวตะตกเลยค่ะพอนั้น
เพราะว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งของงามราคาดีเลยพี่น้อง
โอ้สวย
พี่น้องนอนเบิ่งได้เด้อครับฝนตกนี่นอนเบิ่งเลยก็มักตัวใดก็โทรมาเลย
089
เออ
279 1655
นี่แหละครับ โทรมาเลยครับอ่ะต่อไปเบอร์ที่14
ถ้าพี่น้องที่กำลังมองหาว่าสีเจ็บ
สีตัวนี้คันแม่นแดดนี่
ค่ะ
ทำตาเนาะ
แมนค่ะ
ตัวนี้คันถือฝนมันสีดำๆนี่ครับพี่น้อง
แดงมากเอาพี่น้องเบิ่งยืนคู่กันก็ได้
นี่ สองสีนี่อู้ได้ไปน้ำกันมั้งเนาะสองสีเนาะ
อันนั้นก็สีเข้ม อันนี้ก็สีเข้มแต่เข้มเสมอ
ตัวนี้แดงฉ่ำ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเพศเมียอายุหลายปานใดครับ
ตัวนี้6 เดือนเหมือนกันค่ะ
อายุ6เดือน
ไม่เกิน120ทั้งสองตัวเลย
ความสูงกับบ่เกิน 20เบอร์14ท้ายหนาดีดี
เบอร์ 14เนาะค่ะพอนั้น ค่ะ
แดงงามงามเบอร์14นี่พี่น้อง ออกฉ่ำๆเลย
<laughs> จึงได้ตกแห้งขึ้น
ครับเบอร์14ราคาครับ
12,000 บาทค่ะ
เบอร์14 12,000 บาท
13 14 12,000 บาทตัวละ
ตัวละเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ขั้นพี่น้องเอาไปสองตัวนี่ ให้ว่าถือใจทั้งสองตัว
ค่ะ
เพราะว่าลงรถนี่มักเลย
สีฉ่ำมาก
ให้ว่าเป็นงูงามคู่ได้เนาะ
ค่ะ
เบอร์10เบอร์11
เอ้ย13 14
เบอร์13เบอร์14
<laughs> เอา
สองชุดสองชุดนี่มันงามนะ
ค่ะ
10กับ11 13กับ14นะครับเด้อ
อ๋อ
มาเบิ่งบาดเนี่ยความหนาเพิ่นบาดเนี่ย
อันนี้ก็แดงนะคะ
เริ่มจากเบอร์15นี่รับรองว่าเยอะละสายตาด้วยครับเด้อ ห้ามกระพริบตา เพราะมันหนาเบอร์ 15นี่เป็นเพศ
ถูกโตคัดแล้วคัดอีกด้วยค่ะพอนั้นของเฮา
เมียอายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณ6 เดือนเข้า 7 เดือน้ค่ะ
โอ หกขนาด6 เดือนนี่เนาะ
ค่ะ
ได้หนาครับเนาะ
120 บวกได้
งัวสีหนาวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสีหดจักหน่อยเด้อแผ่นหลังนี่กว้างหน้านี่กลมใหญ่ ปากสวย
ค่ะ
เล็บสวยแล้วก็หน้าขาตรงน้ำล่างนี่ย้อนโอนต้นครับ
นอกตั้งหลังตรงพอบุรากระสิบ
แม่นี่ เนี่ยครับหนอกต่างๆปันงูผูเด้อตัวนี้เนาะ
อ่ะเดี๋ยวหลบให้
ตัวนี้ความสูงเท่าไหร่เนาะครับ
สูง120บวกค่ะ
อันนี้20บวกด้วยเนาะ
อายุ6-7 เดือนค่ะเปิดไว้
พอนี่บ่ฮู้เนาะ
ค่ะพอบ่รู้เลยค่ะ
หัวแต่เพิ่นหนานี่ล่ะ
แม่นค่ะพอนั้นเบิ่งดากย่างเต็มดากเต็มเปียเลย
ดากปันหมูเนาะตัวนี้เนาะ
สีแดงนะคะพี่น้องคือตอนนี้ฝนตกเนาะ
เออ สีแดง
ก็เลยเดาสีบ่ถูก
บานนี้ราคาครับบาท
13,000 บาทต่อรองได้ค่ะส่งฟรีอีสาน
เอา ราคานี้เด้อครับเด้อ โอ้ตัวนี้ไหมหนา
นาหวาน ค่ะนาหวาน
หัวงามเนาะหัวกลมงาม
พี่น้องอันนี้
อันเบอร์ไหนก่อนเลยดิฮะ
เบอร์15 ค่ะแมน15 ค่ะ
เบอร์ 15เบอร์16 เบอร์ 15 15อ่ะพี่น้อง นี่งัวก็สิเริ่มหนาวก็สิเร็วจักหน่อยเนาะ ก็ไปเบอร์16
16สีบักบาซุก สีกาแฟ
เบอร์ 16นี่ก็สีไอ้บักตาลสุกกันละ
ค่ะ จะเป็นสีกาแฟเบอร์16ด้วยค่ะพี่น้อง
เบอร์ 16แต่ว่าขันแดดมานี่สียางงามซุ่มเนี่ย
แมนค่ะ
อายุครับ
อายุประมาณ6-7 เดือนเหมือนกันค่ะ7 เดือน
อายุ6-7 เดือน
ลิ้นไหม
ความสูงครับ
120ได้ค่ะ
120บ่ฮู้พอเพิ่นเนาะ
บ่รู้พอเลยค่ะแต่ว่า
แต่ว่าได้ลึก
ลึกค่ะลึก
แข้งขาดีสีงามครับตัวนี้
สีเสมอ ไหนพี่ลูก
หนาโอ้หนา
หน้าหวาน
ปันงูผูตัวนี้แม่
ค่ะ
หนาผ้าครับ หนาผ้าเป็นงูผู
<laughs>
นี่ครับเป็นงูพอพันธุ์เนี่ย
มีแต่ สีเลี้ยอย่างเดียว เบิ้งกล้อง
นิสัยดีนิสัยดีเชื่องดี แต่ว่าก็แจ้งดีดอกพี่น้องคนตกก็แจ้งดีอยู่
ค่ะ เน่เน่เน่ไม่ต้องมา
แต่มันสีงัวมันหันดำหมดสุโต
อันนี้เป็นสีกาแฟเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่างัวบางโตมันแดงเข้มพอถือฝนมันเป็นดำเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่มันจะคล้ายๆดำพื้นแดงจะตีเป็นสีเฉาก๊วยเป็นสีกาแฟละกันค่ะ เบอร์ 16นะคะ
ราคา
13,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีอีสานเหมือนเดิมค่ะ
มีแต่งาม
ค่ะ สวย
ๆมีแต่งามๆเด้อครับเด้อพอมันรับฟาร์มมันนี่ บัดนี้เบอร์ 16เนาะ
17ค่ะ ต่อไป
ต่อไปครับ เบอร์ที่
17ค่ะ ตัวนี้ สีนี่หลายเด้อค่ะ
ตัวนี้ดิ
พอนั้นมือนี่
โอ้
นี่พี่น้องที่เห็นนี่คนละโตเด้อถ้าสมมติพี่น้องไล่เบิ่งทีละโตเนาะ
ครับ ต่อมาเบอร์ที่ 17
แมนเปียกเบิด
สี
สีม่วงบักตาลคือเก่าละค่ะแมน
สีบักตาล สีเนื้อบักตาลแต่ว่าตัวนี้ได้เงาว่ะ
120บวกเลยค่ะไซส์
ความสูง120บวกครับอายุครับ
แมนค่ะ อายุประมาณ7 เดือนค่ะ6-7 เดือนเท่ากัน
หนังหลายครับ
หนังหนา
ตัวนี้เป็นงัวหนังหลายบัดนี้หลังกว้างเบิ่งหน้าก่อน
หลังไงนะลูก
เขานี่น่าจะมีอยู่ดอกเนาะแต่มันบ่ได้ปง
น่าจะบ่หลายค่ะ
คือหล่นนะ
มันมีแค่นี้เอง
โอ้ หน้างามหน้างาม
นิดเดียว
พ่อ เพศเมียด้วยครับเด้อผู้ใดหาแม่พันธุ์ ผู้ที่ทุนบ่หลายแต่ว่าอยากได้งัวงามๆหนาๆจักหน่อยนี่เด้อครับ
หน้าดำ
เด้อ กลับมาเบิ่งเอาอยู่น้ำพอบุญหลาฟาร์มครับเป็นงัว
แจ็คพอตมาไทยมือฝนตกพอดีนะคะพี่น้อง
ก็สิทายฝนตกนี่คันสิรอพายุออกมันสิดนแม่พี่น้อง
ซุมือบ่ตก ค่ะ ซุมือแดดเปรี้ยงฟ้าพอบุญลาเนี่ย
<laughs> อดใจบ่ได้ครับ อยาก
สวย
นำเสนอให้พี่น้องได้เห็นนะ
ค่ะ
งามๆหนาๆสิแม่ เพราะว่าหามาฝากพี่ต้นน้องแล้วล่ะ เบอร์นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เบอร์นี่13,000 บาทค่ะ
13,000
เบอร์17เด้อค่ะพี่น้อง
เบอร์ที่17ได้อพี่น้องเด้อ
เบอร์นี่โตนู่น โตนู่นจิ้มหลายโต
มันสี
สีเดียวกัน แมนค่ะ
บักตาลสุกหลายโต
แมนค่ะ
ถึก
หัวโล้น หัวโล้นสองตัวนี้มีเขานิดนึงกับตีเป็นหัวโล้นเลยค่ะเขาแถบจะว่ามีเขา
แต่ว่าง่วนนี่
เบอร์17
เนื้อหนังลำชิงถึกตาพี่น้องอยู่ดอกมือนี่
ค่ะ
น่าดี
มีอีกค่ะ
เบอร์ที่ 18นี่
ค่ะ 18
18โอ้ยโครงสร้างดีแท้ตัวนี้แม่
ไส้ 120บวกเลยค่ะ
นี่แต่งามๆเลยครับมื้อนี้
หูสุดโตได้พี่น้องแค่แบบยังไปหยอกเป็นบางโตซื่อๆ
งามโอ้หน้าหวานเลยเนาะ สูง
120บวกบวกค่ะ
พูดน่ะ แผ่นหลังเปเล็ดนอกตั้ง นี่แหละครับนอกตั้งหลังเปมาเบิ่งน้ำล่างครับหนาหนา
เลิกค่ะ
นี่น้ำล่าง ท้ายครับเบิ่งท้ายจากบาทกัน โอ้ท้ายเปิดดี ให้กล้ามเนื้อมาดีด้วยครับเด้อแม่นให้กล้ามเนื้อมาดี
ค่ะ
เบอร์ที่18เนาะ
18เนาะค่ะเนาะ
อ่ะ เบอร์ที่18ครับราคาครับ
14,000 บาทเหมือนเดิมค่ะต่อรองได้ส่งฟรีอีสาน
14,000 บาท
ค่ะ
เป็นราคาห้องไว้ซื้อดอกพี่น้อง ต่อได้
สวย ลูกใหญ่อีหลีเด้อค่ะ ตัวนี้
สำหรับผู้ที่ตั้งฟาร์มใหม่ด้วยครับ มาเบิ่งเอาอยู่นี่
<laughs>
<laughs> เพราะมันต้นทุนมันต่ำ แล้วก็งัวมันงามนะครับเนาะ แล้วงัวคัดมานี่เพราะว่ามัน
พันธุกรรมดี
ไข่แน่เด้ คัดมาแต่มันงามเด้
เบอร์ 18 ค่ะ
เบอร์ 18 เนาะ
เบิ่งกินหญ้าดีค่ะ
ต่อมาเบอร์ 19 อันนี้แดงแสบตาเด้เนี่ย
แดง
ให้แม่นแดดนี่แดงฉ่ำเนาะ
ค่ะ
แดงฉ่ำๆ แดงแสบตาแล้วพี่น้องนี่ ได้ลึกเด้อตัวนี้ ได้หนา ได้ลึกครับ อ่างๆ จักหน่อยล่ะ
ถ่ายเต็มดีเด้อค่ะ
หูก็กินๆ นะครับ หนา โอ้ หนา
บ่อยากรบกวนการกินเลย
เอาเปียกๆ ชี้กินได้บ่
แต่ว่าอยากให้เงยหน้าเห็นนี่หล่ะ เงยหน้า
เอาเงยหน้า แต่ว่าเงยหน้าสีงามเลยเนาะ
เหยียบเชือกบ่
มันก็
หลับไป
อยากกินหญ้าเนาะ งามครับ สวย โอ้ สีแม่นี่แม่ งามขนาดเลยพี่น้อง โอ้ หนาหนาหนา ว่าแม่นี่เงยขึ้นยังงามคักเด้อบัดนี้ ก้นหางไงเครื่องดำปื้อๆ นี่
เดี๋ยวนะค่ะ เงยหน้าไป
เงยแล้ว สูงนี่ 120
123 124 ประมาณนี้
ขึ้นเลยเนาะ
แม่นค่ะ สีแดงเข้ม
120 ขึ้นนี่ครับแม่นี่
ค่ะ
แดงแสบตา อายุจักเดือนครับ
ประมาณ 7 เดือนค่ะ
7 เดือน เบิ่งไป
นี่ล่ะ เงยหน้าไหมลูก
มันไปหน้าครับ
พี่น้องเห็น บ่ทันได้เห็นหน้าเด้เนาะ
หนาไปหน้า <laughs> มักไปหน้าเด้อครับ เบิ่งงัวอยู่นี่นี่ แต่ว่า
โอเค
พี่น้องนี่มักไปหน้าเลย มีแต่หน้า
ไอ้หล่ะยังนะลูก กับเขาเล็มหญ้าอยู่เนาะ ว่าหั่นเนาะ
ตัวนี้หนาอีหลีครับตัวนี้ สีงามซ้ำ พูดนะ ราคาครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 15,000 บาทค่ะ
แหม
เบอร์ที่
สวยๆ
19 ค่ะ
เบอร์ 19 เนาะ
แม่นค่ะ
เอาครับ
พี่น้องต่อรองได้ส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ
ขึ้นเบอร์ให้ ขึ้นเบอร์ ขึ้นราคาให้คือเก่าได้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
เบิ่งตามเบอร์ เบิ่งตามราคาครับ
เบอร์ 19 เนาะ
มักเบอร์ใดโทรมาสอบถามได้ ต่อรองได้เนาะ
ค่ะ
เบอร์ที่ 20
20
อันนี้แฮงงามคักบาดเนี่ย เป็นงัวเพศเมีย
ค่ะ
อายุครับ
อายุ 7 เดือนค่ะ
7 เดือน
ทั้งผุนลูก 7 เดือนขึ้นเลย 7 เข้า
ตัวนี้สูง 8 เดือน สูงส่ำใดเนาะ
สูง 120 บวกๆ เลยค่ะ
120 บวก
ค่ะ กำไร 4
ถ่ายปานหมูเด้อครับตัวนี้
ค่ะ
คล้ายๆ ตัวว่างหันแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
คล้ายๆ ตัวเบอร์ 19 สูสีกันเลยครับนี่ สองตัวนี่ พี่น้องนี่ เอาตัวใดก็ได้เด้อครับนี่ บ่ผิดหวังเนี่ย คันบ่ทันตัวหนึ่ง เอาตัวหนึ่ง
ได้หมดเลย
หรือเอาไปทั้งสองเลย
ค่ะ วัวงามคู่เลยค่ะ เพราะนั้น
จับใส่คู่กันเนาะ
ตัวนั้นสิเป็นแบบว่ากล้ามเนื้อแบบเต็ม ตัวนี้ก็สิได้กล้ามเนื้อเต็มแล้วรูปทรงที่สวย สมส่วนค่ะ
ครับ เบอร์ที่
20 ค่ะ
ราคาครับ
ขออนุญาตที่ถามราคานะคะ ตัวนี้ 14,000 บาท ค่ะ ใช่ตัวนี้ 15,000 ตัวนี้ 14,000 ค่ะ เบอร์ 20
14,000
ค่ะ
โอ้งาม
สวยค่ะตัวนี้
ท่านแม่นฝนบ่ตกผมสิพาเบิ่งนนๆล่ะ
<laughs> จริงๆเขา
อันนี้ย่านงัวหนาวแม่งดอก
เมืองค่ะแต่ว่างัวทุกตัวเนี่ยเขาฉีดวัคซีนป้องกันไว้แล้วชูโต
ย่านงัวหนาว เบอร์21อ้าวบัดเนี่ยบัดนี้ซุ่มนี่
ค่ะ <laughs>
เริ่มสีใหญ่เด้อครับร้อยประมาณ130บ่
เอา125บวกบวกบวกแล้วกัน
เฉียดๆเนาะ
ค่ะ
ผมว่าเอา
บ่เกิน 130
วัดกันดีๆเกือบๆถึงเป็นเพศเมียอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อายุประมาณ9 เดือนค่ะ
8 ถึง 9 เดือนแต่ว่าพอบ่ฮู้เนาะ
8-9 เดือน บ่รู้เลยค่ะ
เอาเบิ่งจากเนื้อหนังมังสาเบิ่งจากการให้นงให้เนื้อเบิ่งท้ายด้วยครับเด้อ
เป็นสีแบบเข้มๆเลย
ท้ายหนาๆสีนี่ดำกับ นวลๆกับแดงๆแกมกัน ขาใหญ่ดี สูงมาผากปันงัวผู้ ราคาครับ
15,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีอีสานเหมือนเดิมค่ะ
15,000
ค่ะ
ต่อรองได้ด้วยครับเด้อแล้วก็ส่งให้ฟรี ครับ มื้อนี้มีแต่คักๆเลยมื้อนี้เนาะโอ้มื้อนี้ครับ
ค่ะ จะได้
สมกับไทยตากคนอยู่มื้อนี้คุ้มค่าอีหลีครับ ผมคนไทยผมก็ว่ามันงามมันหนาพี่น้องเบิ่งนี่คุ้มค่าเลยมื้อนี้ ที่ตอนนั้นหนาเลยครับนี่ พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับเนาะ นี่
บ้านในเบิร์ดค่ะ
เอาเบอร์ที่
เบอร์ที่22ค่ะ
22อันนี้สูง103
130บวกบวก
103บวกด้วยครับบัดนี้เพิ่นเนี่ย
ค่ะ 10 เดือน11 เดือน
อายุประมาณเกือบปีเนาะ
เกือบปีค่ะชนปีเลยละกันค่ะ
โอ้ ประมาณ10 11ประมาณนี้ครับหรือชนปี
ชนปีเลยค่ะตัวนี้ หัวโล้นตะการ
โอ้โลนธรรมชาติดิ
ทำเขา
โอ้โลนแต่งเขาสวยด้วยครับเด้อนี่
หัวโล้นทำเขา
เอาแม่ใหญ่ๆจังซี่ครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
17,000 บาทค่ะ
17,000เอางามคูนี่2ตัวนี่ใส่กันเลยเพียงนี่ <laughs> นี่ครับนี่ เอา โอ้โครงสร้างใหญ่ดี เนี่ยครับ เบิ่งอยู่จะพลาดด้วยครับ สุดยอด ต่อมาครับบัดนี้
ตัวสุดท้ายค่ะพี่น้อง
ครับ มื้อนี้
โคตรแดง
ให้เพิ่นเป็นนางพญาเลยนะมื้อนี้ เอาสุดท้ายพี่น้องเบิ่งถึงบ่เนาะเนาะแต่พี่น้องนอนเบิ่งอยู่ดอกแต่ว่าถึงแท้ มื้อนี้ครับนำเสนอเลยครับแม่นี่งามอีหลี ทุกตัวก็งามครับแต่งามมันใหญ่พร้อมเนาะ ถึงงามถึงใหญ่ถึงสวยยืนงามครับ
อันนี้ 130บวกบวกเด้อค่ะเด้อ
บวก 30 บวกอยู่ดอก
ค่ะบวกบวกเลย
ครับแล้วก็ สีมันฉ่ำตาดี นะครับเนาะ ก็เบิ่งท้าย
ใช่
โอ้
สวย
ท้ายมั้ยครับตูนโจโก้ <laughs> ก้นหางไง
ตัวนี้เก็บสีดีบ่มีด่างเลยเด้อค่ะเด้อ
เล็บ สวยน้ำล้างเงาอัดหลาดด้วยครับ สีงามสีงาม
สีดีที่สุดของคลิปนี้
โล่น โล่นเท็ดเขาเนาะ
แมนค่ะล้นจากการทำเขา
ครับเพศเมียครับอายุหลายปานใดครับนี่
15 เดือนค่ะ มีใบหลอดลูกพริกแดง
นี่เอาครับบัดนี้
ใบหลอดครบ
มีเอกสารการันตี
แมนค่ะ
ลูกสาวพริกแดงครับ ได้ไปพี่น้อง
เดี๋ยวนี้พริกแดงบ่ค่อยเห็นแล้ว
มักจดเอฟก็ไปจดเอา
แมนค่ะ ตีเอฟได้เลย
เพิ่มมูลค่าได้ ราคาครับ
ฮะอ๋อคุ้มอีหยังพี่น้องเขาใหายเด้อเขาบ่ได้ถอดคืนเด้อพี่น้อง
โอ้ อันคุ้มนี่ก็ให้บ่
แมนค่ะ
เอาแตะคุ้มนี่ก็พันกว่าแล้วตัวนี้ นะ แตะคุ้มกับพันเอาได้พี่น้องเนี่ยมันเสียกเส้นใหญ่
ขยายได้ไปเรื่อยๆค่ะ
โซ่เส้นใหญ่ ได้คุ้มไม่พร้อม
ค่ะ
โอ้ บ่ได้ถงได้ถอดเล่นบ่พ่อเวลา
แมนค่ะ คุ้มเมาสุโตแมนค่ะให้สุโต
ให้ทุกตัวเล่นบ่ อ๋อพี่น้อง
เชือกก็ให้สุโต
เชือกขุมได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
ทางฟาร์มพ่อบุญหลาบ่ถอดให้ไปน้ำงัวเลย โอ้ตัวนี้คุ้มค่า ราคาเท่าไหร่ครับนี่
24,000 บาท ต่อรองได้ส่งฟรีอีสาน
24,000
ค่ะ
ราคา 24,000 นี่พี่น้องต่อรองได้เด้อครับเด้อ ต่อรองได้ ว่าตัวนี้แม่คุ้มค่านี่ครับผมว่า สำหรับที่เอาไปเป็นบล็อกเนาะ เอาไปเป็นบล็อกเด้อครับเด้อนี่มันงาม ได้เหลี่ยมได้ทรงครับมันงามได้เหลี่ยมได้ทรงแล้วก็เนื้อหนังให้มาดีเรียบคอดีหมดเลยครับเด้อ นี่ ผู้ที่เอาไปเป็นบล็อกไปเป็นแม่พันธุ์นี่ก็บ่ควรพลาดเนาะครับเนาะนี่
เพิ่ง 15 เดือนเด้อค่ะพี่น้อง
ที่สวยเด้อครับเด้อ
สีสวย
ครับมื้อนี้มีกันทั้งหมด
23 รายการ
23 รายการ
เหลือใจ
บานนี้ครับพี่น้องมื้อนี้อย่าพลาดเด้อครับเด้อ
คน
มีแต่ตัวหนาๆครับถ้าพี่น้องมืออยู่เด้อครับอยากได้ก็ จิ้มมาเลยครับเบอร์ใดราคา
ค่ะ ค่ะ
ติดไปให้สุดตัวเนาะ
แมนค่ะ
มัก ตัวไหนโทรมาหาน้องนุนี่โทรมาเบอร์โทรอีกทีนึงครับ
ค่ะ 096 051 8735 089 279 1655
เบอร์ลงเบอร์ไลน์
เบอร์
เบอร์นี้
แมนค่ะ
ทั้งสองเบอร์เลย
แมนค่ะ Facebook พ่อบุญหลาฟาร์มบ้านหนองแวงยาว
นี่คือทาง Facebook
แมนค่ะ
สะดวกทางข้อความทางไลน์ทาง
แมน
เบอร์โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้หมดเลยค่ะ
ฝนตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นแต่บ่ได้เป็นอุปสรรคครับเนื่องจากอยากให้พี่น้องได้งัว หนาๆครับมื้อนี้มีแต่หนังหนาๆอีหลีเด้อครับมื้อนี้ตามที่ไทยมาของคอกพอบุญลาครับ
บ่ผิดหวังค่ะ
เอา
สวยฉ่ำชูโต
บ่ผิดหวังแน่นอนมาเบิ่งโลด พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่
ค่ะ
มื้อนี้ผมมานั่นทั่วครับ
นุนิค่ะ
น้องนุนี้พอบุญลาฟาร์มผู้
พ่อบุญหลาฟาร์ม
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ